นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ที่นั่นหูขาดอะไรมาโอ้ยชอบ
เออนั่นแหละ
ที่กับน้องทศกัณฐ์
โอ้ยจำบ่ได้หรอกตัวละคร
ทศกัณฐ์ฆ่า
นางสัมมนักขา
สามีนางสำนักขา
นางสัมมนักขาใช่
พี่เดี๋ยวนี้พวกเคเบิลก็ปิดตัวเยอะนะเพราะว่ามันขายคนเยอะ
ใช่ใช่
ยูทูบเบอร์ แต่นะว่า
คิดออกแล้วตัวเขาเคยมา
แต่ก็เป็น
มากับเพื่อนป่ะ
มากับ วัดนี่แหละมากับชุมชนนี่แหละ
เห็นข้างคนเขียว
มาผ้าป่ามาผ้าป่า
มหาพลังกายกี่โมง
มัน
นี่แหละแล้วก็มีการถ่าย
ตอน
แต่มันหายไปแล้วใช่ไหม
รูปโอ้ใช่แล้วมาแล้ว
ทาง 6 โมงเหมือนกัน
เออ
หลังข่าวนั่น
แต่ไม่รู้
เดี๋ยวว่าเออทำไมช่วงนี้หนังแขกมาเยอะจัง
คือเคยรู้ว่าเป็นภูมโนรมย์แล้วเราลืมไงตัว
วันอาทิตย์มีเจ้าแม่ทุกราคาอีกนั่นน่ะ10 โมง
เป็นไปได้ไหมลืมว่าเป็นภูอะไร
พี่ถ้าพูดถึงแบบนี้จะคิดถึงอาจารย์ดรสำเนียง แกโอ้ยแกได้หมด
อาจารย์สำเนียงแหละเป็นคนบอกว่าให้ดู
แกนั่นแหละแกได้หมดอะพี่ไม่ต้องไปดูหนังอะฟังแกเล่าถ้าไปบินไปอินเดียให้แกเป็นวิทยากรแล้วพูดเรื่องเดียวคำเดียวเท่านั้นเลยแกจะฟัง
ไม่แต่มันก็สร้างได้ดีไงแล้วมันก็น่าดูอยู่
เออ
ไม่เครียด
ใช
ดูสบาย่สบายอันนี้เออสีดารามนี่
ก็เล่าแบบเปาบุญจิ้นอะเนาะ
มันจะเป็นเรื่องที่มาจากทางศาสนาเน้นพระเจ้าใช่ไหมล่ะพระนารายณ์มาเกิดอวตารลงมาน่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องจะมีคำสอนเยอะ
อ่า
เยอะเลยเออ
มากๆหน้าที่ของลูก อย่างพระรามเนี่ย
แล้วเด็กดูไหมล่ะพี่แต่คนอายุเป็นพวกเราได้ดู
ปฏิบัติ อ่ะเด็กๆคงไม่ดูเพราะว่ามันเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ก็นั่นน่ะสิ เออ
แต่เอออย่าง
เด็กมันต้องปุ๊บปับ
เราดูแล้วก็เออดีรู้สึก
ก็อย่างของไทยเนี่ยไม่มีนะที่ว่าพระ
มันก็นั่นดี
ที่จะเอารองเท้าวางไว้บน
ใช่ใช่บนเออใช่ใช่มันหลัง
ใช่ไหม บนบัลลังก์แต่ของแขกมี
ภูมโนรม
ไม่ยอมขึ้นไม่ยอมนั่งบัลลังก์
โอเค
ทำบุญทำกุศลแล้วจะ เคาะระฆังได้นะ เสียงดัง
นี่เลย ถ่ายไว้ก่อนเลย ฐานให้ร่ำให้รวยให้ปลอดภัยไปไหนมาไหน
นั่นหอดูหอแก้วมุกดาหารน่ะ ขึ้นไปเนี่ยลูกกลมๆแบบนั้นนั่นน่ะหอของนี่ ขึ้นไว้ดู
มาไม่ได้ ก็ ให้ฝากคนใดคนหนึ่งมา สรุปแล้วก็ ฟังถูกแล้วแต่มาจากประเทศไทย ด่าดูชื่อไทยแท้ จตุปัจจัยก็หยอดตู้เลยคุณโยมตั้งจิตอธิษฐานยกขึ้นเส้นเท้าเข้าใส่หัวแล้วก็ค่อยหยอดตู้นะพี่น้องมา อนุโมทนาสาธุกับจิตใจให้เป็นกุศลนะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแข็งแรงนะ
ยังเพื่อนอยู่ใส แปลว่าท่านมาถึงแล้ว
ไปเที่ยวไหนกันไปนะเขานั่นนี่อนุโมทนาสาธุพี่น้องจากเมือง ได้บูชากระเบื้อง ร่วมสร้างสรรค์องค์พระใหญ่ร่วมกันอีก1แผ่น100 บาท 200 บาทอนุโมทนาสาธุของท่าน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคุณปริญญา นางวงจาสว่างโชติและครอบครัว ชาวอำเภอโนนสูงจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มาบูชากระเบื้องร่วมด้วยช่วยกัน เป็นตะมวนนะ พี่น้องอุบลมาหลายเป็นตะมวน โมทนาสาธุกับนางสาววดีชัยยงยศ ขอให้ท่านที่สมหวังสิ่งใดก็จงสมหวังในร่างกายการรักษา ตามมาด้วยครอบครัวแก้วคงและครอบครัวได้เอาไปพัก เชื่อเลยนะคุณโยมนะพักผ่อนหย่อนใจเสร็จแล้วนะหาเงินหาอะไรก็ บูชากระเบื้องเขียนชื่อเขียนเรียงนามนะ รายละเอียดที่อยู่จำนวนเงิน แล้วก็ภาพลุงพร เจโนนะ
สถานที่จะไปไหนบ้าง
ไปเราขึ้นถึงตั้งแต่วัดแถวร้อยเอ็ดมีหลายหลายวัดที่จะไป
วัดอิหยังนะที่เฮาไป
วัดบูรพา
บ่ ไปไหน ดอกเพิงนะ
โอ้ไม่ไปแล้วจ้ะ
ที่ ผู้อิหยังที่ว่าเฮาสิไปกัน
อ้าวใส่
ไปก่อนเสียงนี่ว่ะ
ผ้าแดน
ตอนไปเบิ่งดอกเพิง
ผู้ผ้าแดน
ผาแดง
ผู้ผ้าแดนไปอยู่สกลนคร
นั่นแหล้ว
เออ
ได้แล้วอ่ะไปได้แต่หมายความว่าทำนี่แหละเนาะวันนี้
เรายังไม่ไปเพราะนั่นเรายังไม่ไปนั่น อะไรนะ
ตากเสื้อ
ไปพากันไป ก็คล้ายๆว่าไปพักรีสอร์ทนะ แต่ตื่นขึ้นมานี่โอ้โหมีแต่ใบไม้
ไม่เป็นยังไง คือโรงแรมผีที่อยู่แถวสระบุรีโอ้แถว
นั่นล่ะ
เดี๋ยวคือไปลงไปนั่นไปนอนเขาห้องพักห้องยังเรียบร้อยหมดแล้วก็นอนแย่มือเสา
ตื่นขึ้นมาแล้วโอ้มีแต่หญ้ามีแต่ใบไม้
เออ ของผู้บริกวนยังเป็นด้วยนะ
หาคนบ่เห็น
นี่เลยใจก็
แต่บางงวดถูกรางวัลที่หนึ่งวันก่อนวันหวยออก ห้ามไป เพราะมันจะรอคิวยาว
ชายของช่างงามชวนชื่นตื่นฝันเดือนดาวเด่นและเห็นคู่กันวิมานสวรรค์แดนใด พริ้วลมหนาวคราวพัดผ่านไม่ไหวสถานสวงใน หวนคิดคราใดฝังใจจำมัน ภูผาเทิบงามนามนี้มั่นคงยังสลักใจรักซื่อตรงดำรงชั่วนิจนิรันดร์ สองเรานั้นเคยเคล้าคลอพนอรอรักร่วมกันมิเคยลืมวันงานแก่งกระเบา โอ้เจ้าฟ้ามุงเมืองพระทรงประเทืองขอความรุ่งเรืองประทานพรเรา วอนขอนบน้อมเกล้า พระเจ้าองค์หลวงเจ้าแม่สองนางสถิต แดนนี้นี่คือเมืองมุกดาหารเพลินท่องเที่ยวสุขแสนสรานมะขามก็หวานสนิท รักเราหวานดังสัญญาแม้เพียงได้มาชายชิด รักยังตรึงจิตภายใต้เงาจันทร์ แดนนี้นี่คือเมืองมุกดาหาร เพลินท่องเที่ยวสุขแสนสรานมะขามก็หวานสนิท รักเราหวานดังสัญญา แม้เพียงได้มาชายชิด รักยังตรึงจิตภายใต้เงาจันทร์